เปิดเครื่องแล้วนะคะผม ฮัลโหลจิรัตเขาบอกอย่างนี้ นะครับผม เมื่อกี้นะครับ ความจำเต็มนะครับผมก็เลยต้องเปลี่ยนเครื่องนะ อันนี้นะครับผมตัวนี้นะครับ 14 Pro Max นะครับ สีม่วงนะครับผมดูริ้วรอยไม่มีนะครับ ใครนะครับที่อยากได้เครื่องใหม่นะครับ แล้ววันนี้นะครับ ยังไม่มี บัตรนะครับ ที่จะใช้ผ่อนนะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ เพย์เน็กซ์เอ็กซ์ตร้า นะครับ เวบรอกจอนะครับแทนพระเอกของเรานะครับผม นะครับผมจอนะครับ ไม่มีริ้วรอยแต่อย่างใดนะครับผม อันนี้แถมฟิล์มไหมครับ เขาไม่แถมฟิล์มครับ
ตัดออกได้เลยนะ
เขาตอบเบาๆครับผมเขาไม่แถมฟิล์มครับ เขาไม่แถมอยู่แล้วนะไม่มีที่ไหนแถมหรอกอันนี้ก็ล้อหยอกหยอกเข้าไปครับผมนะโอเคครับเรียบร้อยนะครับผมเช็คเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับผม สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ เพย์เน็กซ์เอ็กซ์ตร้า สามารถผ่อนได้นะครับ สูงสุดนาน 48 เดือนเด้อ